เติมเกมถูกปลอดภัยมั่นใจเพจ Luckin Coin เติมได้ สอง ระบบทั้ง Android และ iOS สะดวกรวดเร็วทันใจ จดทะเบียนการค้าถูกต้อง ไม่โดนแบนไม่ refund เปิดยาวนานมากว่า ห้า ปี รับส่วนลดทันทีเติมวันนี้กับ Luckin Coin
สวัสดีมากครับกับสวัสดี เอฟ ซี ทุกๆคนเช่นเคยกันด้วยละกันนะครับโอเคครับวันนี้เดี๋ยวเราไปดูแผนต่อกันเลยละกันนะครับผมอ่ะวันนี้เดี๋ยวมาในแผนที่เรียกได้ว่าหลายคนนิยมกันมากๆนะครับสำหรับสายต่อบอลนะแต่ว่าชุดนี้จะเล่นในส่วนของการเล่นสวนกลับนะครับสำหรับแผนนี้นะนะครับถ้าเพื่อนๆอยากได้แผนนี้ไปเลือกทีมนอร์เวย์เลยนะครับผมแล้วก็มากด default เอานะครับผมแผนนี้จะเป็น สี่ หนึ่ง สอง สาม นะนะครับผมเป็นปีกต่ำๆนะทุกคนวิธีการปรับนะครับผมเราก็จะปรับในส่วนของกลางตรงกลางสองตัวให้มันขึ้นไปเป็น เอ็ม เอฟ นะครับผมอ่ะเดี๋ยววันนี้ขอจัดในส่วนของตำแหน่งนักเตะให้มันตรงก่อนนะครับผมอ่ะก็ใส่ลงไปนะครับผมตัวไหนที่เราใช้ประจำนะครับอันนี้ชแนลจะเล่นแบบ อ่า quick counter นะครับทุกคนแต่ว่าแผนนี้เนี่ยมันเหมาะกับสายต่อบอลมากๆนะครับผมอ่าใครที่เล่นต่อบอลเนี่ยจะรู้นะครับว่าแผนนี้เนี่ยมันอ่ารับบอลส่งบอลกันดีนะครับแต่อยากลองดูเนี่ยว่าถ้าเราไปเล่นแบบ quick counter เนี่ยมันจะโอเคไหมนะครับสำหรับแผนนี้เนาะอ่ะวิธีการจัดนะครับให้เราปรับเปลี่ยนตำแหน่งเนี่ยผมให้ดึงนักเตะขึ้นมาประมาณเท่านี้นะครับผมประมาณเส้นที่สี่นี่ครับผมอ่ะเส้นที่สี่ด้านบนนะนะครับผมอ่ะเราก็นับให้มันเท่าๆกันนะครับผมอ่ะ ให้มันตรงๆกันนะ นะครับระยะความห่างเนี่ยผมไม่ว่าจะเป็นในส่วนของกลางรับแล้วก็ไอตัวเมสซี่แล้วก็ตัวซอนเนี่ยผมอ่ะให้มันห่างกันในระยะที่มันสวยงามนะทุกคนอ่ะพยายามจับเรียงกันดูนะครับผมอ่ะ จับไปจับมาก็ <laughs> ยังไม่เข้าที่เข้าทางสักเท่าไหร่นี่ครับผมอ่าก็จัดให้มันได้แบบเป๊ะที่สุดนะทุกคนเอาพยายามให้มันเป๊ะที่สุดนะครับอ่าแต่ว่านี้อาจจะไม่ได้เป๊ะเท่าไหร่นะครับผมเอาแบบรีวิวให้ดูนะครับว่าแผนนี้จะเป็นยังไงนะครับเมื่อลงเล่นจริงๆอ่ะก็จะได้ประมาณนี้นะครับระยะห่างเนี่ยตั้งไว้ประมาณเท่านี้นะครับจากนั้นก็ปรับตำแหน่งนะครับให้มันเป็น เอ็ม เอฟ ทั้งสองข้างนะครับผม อ่าแผนนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะครับเมื่อไต่แรงจริงๆเนาะนะครับผมอ่าส่วนคนไหนที่ชำนาญแผนนี้อยู่แล้วเนี่ยรับรองว่าเขาน่าจะเล่นแบบเข้าไม้เข้ามือนะครับแต่ว่าถ้าแบบคนที่ไม่เคยลองแผนนี้เลยนะครับแล้วมาเล่นเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับเจอกับแผน สี่ สอง สี่ นะครับคู่แข่งก็เรียกได้ว่าปรับแผนมาสู้เหมือนกันนะครับผมอ่ะฝั่งเราเนี่ยก็จะเน้น อ่าตรงกลางในของกลางรุกสองตัวนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าถ้าเล่นแบบสไตล์สวนกลับเนี่ยแผนนี้จะตอบโจทย์หรือเปล่านะครับผมอ่ะมาครับขึ้นบอลมาจังหวะนี้โดนดักไป ตัดบอลได้ที่มาเกเรเล่ครับและจังหวะนี้จ่ายยังไงกันโอ้ลอดดากมาครับแล้วคืนมาที่เดบรอยเดบรอยชิ่งเร็วครับ เดวี่โดนกระแทกไปจังหวะนี้ยังเก็บบอลไม่ได้ครับแดนกลาง มาที่เดเปโลครับเดวี่เดวี่มาเกเรเล่อ่ะกลางรับเนี่ยเห็นแล้วนะครับว่ากลางรับตัดบอลดีมากนะครับสำหรับแผนนี้จะลงมารับต่ำเลยนะครับสำหรับมาเกเรเล่แต่ในส่วนของกลางรุกเนี่ยจะเป็นโล่งๆเลยนะครับผมแทบจะไม่มีตัวรับบอลนะครับผมถ้าไม่ได้แบบโยนบอลให้กันแบบนี้นะครับ มาที่จังหวะนี้ครับโมดิต แทงต่อมาที่อาราโคอาราโคใส่เร็วมาจังหวะนี้ เมสซี่โยนยาวๆให้กับซอนถึงไหมไม่ได้เลยครับแล้ว เป็นเดบรอยครับตามเก็บตกแล้วซอนปั่นลูกนี้ยังไม่เข้าเลยครับแต่ก็เกือบอยู่นะมาที่ดีอาร์ตครับดีอาร์ตดีอาร์ตเข้ากลางมาให้มาที่ดาวินนุนเยสครับแล้วแทงต่อมาที่ฟิลิเป้ครับจังหวะนี้ใช่ไหม อ่าลุยฟิโก้ครับไม่ใช่ฟิลิเป้ขออภัยครับโอ้โหได้ตัดยิงลูกนี้ก็เรียบร้อยแล้วครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับแผนนี้จะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันเนี่ยผมว่าจะโอเคหรือเปล่าเนี่ยผมแล้วให้มาจังหวะนี้เอโต้จะพลิกเลยครับ แล้วยังได้อยู่ครับเมสซี่เมสซี่เข้ากลางมา การทำชิ่งเนี่ยผมตรงกลางเนี่ยที่เนี่ยรู้สึกว่าแผนนี้จะโล่งๆนะทุกคนไม่ได้แบบแน่นเท่าไหร่นะผมแต่ว่าจะเป็นแผนที่ใช้ได้อยู่ในระดับหนึ่งนะครับผมแต่ว่าก็ไม่ได้แน่นมากนะครับผมในส่วนของการเล่นนะนะครับผมก็จะเป็นแผนที่ เอาไว้แบบขึ้นเกมรุกนะครับผมสำหรับแผนนี้แต่ถ้าจะ เล่นแบบ ให้มันกลางแน่นเนี่ยมันไม่แน่นนะครับแผนนี้ดูการขึ้นเกมนะผมอ่าขึ้นเกมเนี่ยก็คือจะวิ่งตั้งแบบหน้าตั้งขึ้นไปแบบเป็นแดนหน้าทั้งหมดแล้วนะครับผมในส่วนของตรงนี้นะครับอ่ามาที่จังหวะนี้ครับให้ออกมาเดบรอย เดบรอยให้มาที่ซอนซอนฮึมมินคืนมาที่เดวี่ เดวี่หมุนหลอกนิดนึงครับมาที่เดบรอย โมดิตให้มาแล้วหลอกมาที่เมสซี่ลูกนี้ได้เอี้ยวปั่นเลยครับเรียบร้อยครับ หนึ่งหนึ่ง ครับโอ้โหแต่ว่า เกมรุกเนี่ยถ้าดูให้ดีเนี่ยคือต้องมีจังหวะที่เป๊ะมากๆนะสำหรับแผนนี้นะครับฉะนั้นแบบคนไหนที่เล่นเป็นสายต่อบอลที่ต่อบอลกันดีๆเนียนๆเนี่ยแผนนี้น่าจะตอบจอบตอบโจทย์นะครับผมแต่ว่าถ้าใครแบบเป็นสาย quick counter นะครับออกบอลเร็วชิ่งบอลไวเหมือนยูเนียร์เนี่ยอาจจะไม่ได้ตอบโจทย์เท่าไหร่นะครับแม้ว่าโอกาสจะมีเยอะมากๆในส่วนของการเล่นครึ่งแรกนะครับผมอ่าสี่ครั้งเลยก็ว่าได้นะครับแต่จริงๆโอกาสที่แบบได้จบคมๆจริงๆเนี่ยมีแค่ครั้งเดียวที่เมสซี่ยิงได้นะครับมาดูที่จังหวะนี้ครับตัดบอลได้เอโต้พักลงมาที่เดบรอยเดบรอยแทงต่อยกให้กับเมสซี่จังหวะนี้อย่างอ่ะอือหือไม่ได้ครับ มากันที่ตรงกลางครับมาใหม่ ออกมาที่โมดิตโมดิตยังจ่ายติดเลยครับ ให้ออกมาฟิโก้ฟิโก้เข้าในมาที่เดเปโลเปียโลจังหวะนี้สตันนิ่งครับแต่ว่าชนเสาครับเคลียร์ก่อนครับโอ้โห เกือบไปครับแล้วมาอีกแล้วจังหวะนี้โอ้โหเสียบได้ทันครับบาโตนี่ไม่ฟาวด้วยครับแล้วนูนเยสสับลูกนี้โอ้โหหลุดกรอบนิดนึงครับ โยนขึ้นมาครับมาที่โมดิตโมดิตเก็บได้ให้เมสซี่ เอาจริงๆเนี่ยก็มีช่องให้ชิ่งอยู่นะครับผมแต่ก็ไม่ได้แบบ มีเยอะเท่าไหร่นะผมอ่าดูครับอ่าตัวผู้เล่นแดนกลางเนี่ยเหมือนจะโดนปิดนะครับผมเวลาที่แบบ เราเก็บบอลไม่ได้นะครับผมมาที่จังหวะนี้ครับ เมสซี่มาเกเลเล่ทำชิ่งต่อเดบรอยเดบรอยไปอยู่ฝั่งนั้นเฉยเลยนะครับผมแล้ว ควรที่จะเป็น ในส่วนของ โมดิตนี่ผมที่ไปอยู่ฝั่งนั้นนะครับผมแต่ว่าจังหวะเมื่อสักครู่เนี่ยโมดิตเนี่ยเดอะบอยมันควรที่จะอยู่ฝั่งนี้นี่ผมแต่มันไปเล่นฝั่งที่โมดิตเล่นเนี่ยผมเหมือนจะวิ่งมั่วหรือเปล่าหรือว่า ตามจังหวะเลยเนาะนะครับผม มาใหม่ครับแทงยาวๆมาโมดิตตัดลูกนี้แล้วให้มาที่ซอนซอน ซอนพลิกอืมพลิกไม่ได้ครับลูกนี้ อาราโคมาใหม่ครับ แล้ว บอลตรงกลางเนี่ยแบบ อาจจะยังไม่ไม่ตอบโจทย์เท่าไหร่นะครับผมถ้าเป็นสาย quick counter นะแผนนี้นะทุกคน แต่ก็สู้ได้นะผมถือว่าเล่นได้อยู่ในในการไต่ rank นะ ครองบอลครองเกมเนี่ยค่อนข้างเยอะเลยแต่ว่าไม่ค่อยได้ยิงเท่าไหร่นะครับ อ่าถ้าใครมี อ่าเทคนิคเล่นวิธีนี้อ่าแผนนี้นะครับผมก็คอมเมนต์มาหน่อยเนี่ยผมคนไหนที่แบบเล่นแล้วชำนาญแล้วเนี่ยนะครับผมลองคอมเมนต์ให้เพื่อนๆได้รับรู้หน่อยนะครับว่าการขึ้นเกมแผนนี้ขึ้นยังไงนะนะครับในมุมมองของชาแนลเนี่ยรู้สึกว่าแผนนี้ก็ อาจจะขึ้นเกมยากนิดนึงนะครับถ้าเจอคู่แข่งดักแดนกลางสองคนนะครับผมอ่ามันก็จะเหมือนเป็นกลางรับโล่งนั่นแหละนะครับผมสำหรับแผนนี้นะโอเคก็ไปทดลองกันดูแล้วกันนะครับผมสำหรับแผนนี้ก็ไว้ประมาณนี้ครับทุกคนไปแล้วครับบ๊ายบายครับ
หากดูแล้วชอบใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับที่ติดตาม